อ้าว ได้แล้วพี่ส้ม
สบายสบายเลยแหละถ้าลงทุนทำอย่างนี้นะ
คือรถก๋วยเตี๋ยวเอาใหญ่เลยนะ
เอาใหญ่เลย
เอาใหญ่รถใหญ่โอ้ทันเลย
อืม
เป็นไงกินเป็นไงบ้าง
หอม
เตะจมูก
ตั้งหน้าร้านเลยเดี๋ยวผมนัดเจ๊เข้ามาแล้ว
ไอ้ตึกใช่ไหมที่จะเช่าใช่ไหม
ที่จะเช่าไง
ทำเลดีนะ
คิดยังไง
โอ้สวยมันติดถนนใหญ่พี่
ดีมากอ่ะ แล้วแถวนั้นยังไม่มีบะหมี่ขายเลย
เหรอ
ชื่อร้านบะหมี่เกี๊ยวโหน่งชาชาเท่ง
โอ้เดี๋ยวผมไปคนแรกเลยพี่
ชื่อยาวไปไหม
อร่อยแน่แวว
จะเริ่มขายเมื่อไหร่
นี่นัดเขามาเซ็นสัญญานี่
อ๋อเซ็นสัญญา
เจ้าของ
เอา
ก่อน
ที่
เจ้าของที่มาเซ็นสัญญาเองเหรอ
เดี๋ยวเขามาเซ็นสัญญาเองเลย
นี่เป็นดาราได้เปรียบ
ตึก2 คูหาหน้ากว้าง5 เมตร
เฮ้ย เล็กไปสิ
เชิญครับ
อ้าวเจ๊สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ะ
ครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหตรงเวลาดีนะครับเนี่ย
อยู่กันพร้อมหน้าเลยนะ
ครับ
ไอ้โหน่งเนี่ยความจริงไม่ต้องเสียค่าเช่าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จีบเลย เหลือรุ่นนี้โอ้คุยรู้เรื่อง
คุยรู้เรื่องใช่
โอเคนะเจ๊ฝน
อ่ะเธออ่ะเซ็นจ้า
ชื่ออะไรนะ
เจ๊ฝน
เจ๊ฝนเจ๊ฝนเนี่ยหยอกหยอกกัน
เซ็นตรงนี้เลยนะครับเจ๊
อาจารย์อ่ะนายเซ็นอีกคนหนึ่งเอาเซ็น
เดี๋ยวเท่าไหร่เจ๊เท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่
50,000ไง
เอ้ยเอางี้แล้วกันเจ๊ ผมให้60,000แล้วกัน50,000ไม่ค่อยลงตัวคนละ25,000มันจะดูยังไงไม่รู้อะ30,000ไปเลยเปิดครั้งแรกให้มันเฮงๆไปเลย
อ่ะเซ็น
เป็นก่อน
ธรรมดาคน25,000ก็โอเคแล้ว
30,000ไปเลยซื้อใจเจ๊ 2,000นี่ถือว่าทิป
ต้องเจ็ดต้องเลขเจ็ด
ความมันหกอ่ะ
ฮะติ๊บเจ๊2,000
60,000นั่นต่างหากแล้วเจ๊ไม่ใช่คนอื่นคนไกล
ใช่
ก็รู้แล้วว่าให้เช่าอ่ะคือให้เช่าเดือนละ50,000
อืม
สองคนคนละ25,000แต่นี่ถือว่าเราซื้อใจเจ๊ให้ไปคนละ30,000นี่ถือว่าทิปเจ๊ไปแล้วดูดิว่าใครจะทิปหนักกว่ากัน
2,000 ดูซิ
เรากำลังจะสร้างอาณาจักรกันพี่เท่ง
เอาเจ๊อ่ะ
นะ
จ้ะ
เอาไม่ได้เอา
แล้วตกลงไม่ติ๊บเจ๊เหรอ
โธ่
ไม่เป็นไรผมถือว่าทิปนี่แล้วหน้าร้านเดี๋ยวผมจะทำมังกรนะมังกรอ้วนๆมังกรลงพุงอ่ะ
ไม่ได้เอ้ย
กี่ตัวกี่ตัว
3 ตัว
กี่ตัวนะ
3 ตัว
ตัวเท่าไหร่
ตัวละล้าน เดี๋ยวให้ติ๊บอีก
ขายชามเท่าไหร่
ชามละ9 บาท
ขายหรือว่าบริจาค
ปีแรกกำไรเราแสนสองแสนเนี่ยเราทำอีกตัวหนึ่งล้านหนึ่ง
ที่กูมีเอามาเห็นถึงไรเนี่ยใจกูขายใจชามละ9 บาท
แต่ถ้ากินถึง5 ชามลูกค้ากิน5 ชามเราฟรี
อ้าว
ฟรีกี่ชาม
ฟรีตลอดชีวิต
โอ้
โอ้
ย
สุดยอดจริง
มันคิดหนักใจกูต้องขายบ้านมาสร้างมังกรเลยเนี่ย
ไม่พี่เท่งอยากได้อะไรจริงๆพี่เท่งอยากได้อะไรอ่ะ
เอออยากได้อะไร
ตอนนี้ไม่อยากได้มังกรแล้วแหละ ถ้างั้นแล้วก็คือเอางี้ดีกว่า ทำตู้ปลาดีกว่าถูกๆ
ว่าถามคนกลางดีกว่าเจ๊เห็นแบบไหนดี
เออมังกร3
เออ
ตัวเจ๊ว่าโอเคไหมล่ะ
ก็โอเค
มันข้างร้านนะซ้ายมือคงจะเป็นตู้ปลาไปเป็นน้ำไง
โอ้นั่นมันก็ดีมันร่มเย็นใช่ไหมล่ะ
เออ
ตู้ปลาไว้ทีหลังสร้างมังกรกับ3 ตัว3 ล้านเนี่ย
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวแต่ถ้าขายดีปุ๊บเนี่ยปีแรกกำไร200,000เราสร้างอีกตัวมังกรอีกตัวพ่อแม่ลูกลูก
กำไร
ลูกแฝด
ปีหนึ่งสมมติกำไร200,000
200,000
แบ่งคนละแสน
อ่า
10 ปีก็ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
นี่กูลงทุนก๋วยเตี๋ยวไปเนี่ยกูได้กำไรใช้ประมาณสักอายุ70 กว่า70 กว่า
30 ปีได้ทุนมังกรคืน
เราอย่าไปคิดเรื่องมังกรเนี่ยมังกรเนี่ยตัวละล้านเราตัดไปเลยเงิน3
สาม
ล้านเนี่ย
กูไม่ตัดมังกรกูตัดมึงเลย
บ้าแล้วลงทุนไปแล้วเนี่ย
ยังไม่ทันเริ่มเลย
ไม่เอาไม่ลงแล้ว
จ่ายไปแล้วเนี่ย
ล้มแล้ว
ไงต้องเอาตังค์กูไม่ลงแล้ว
เอางั้นเจ๊ขึ้นมาก่อน
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้เพราะจ่ายแล้วก็ตกลงกันเองกันแล้วกันจะเอามังกร3 ตัวหรือว่าจะเอา ตู้ปลาเจ๊ไปแล้วนะ
ไปแล้วเอา
เอา
ขอบใจจ้า
เจ๊ไม่เอาผมไม่เอาแล้ว
ขอบใจนะไม่เอาไม่เป็นไร
ไม่จริงๆแล้วมังกรมันเป็นหลักของทาง่ร้านนี่พี่เท่งผมถามจริงว่าบ่อปลาพี่เอามาทำไมดูแลยากต้องซื้ออาหารปลามังกรนี่สร้างทีเดียว3
ใช ใช่
ล้านไม่ต้องให้อาหาร
รู้แล้วมังกรตัวล้าน30 ปีได้ทุนคืนมังกรไม่รวมหักค่าก๋วยเตี๋ยว
ไม่เกี่ยว
75 ปีอะอายุ
ปีแรกกำไร200,000ไง
อายุกู70อะชั่วโมงนั้นแล้วกูว่ากูบวชแล้วคุณหากูไม่เก่งหรอก กำไรกูไม่เอาแล้ว
พี่ไม่ได้ใช้ตังค์แล้วแต่ลูกหลานได้ใช้ไงยันตลอดชีวิต
นี่พี่จะเถียงทำไมเนี่ยยังสรุปไม่ได้แล้วจ่ายเงินเจ๊ไปแล้วอะ
ผมจ่ายไปแล้วไง
ไปเอาอีก60,000คืนมาดีกว่า
ไม่ต้องคืนถือว่าให้ติ๊บเจ๊ไปแต่เราทุกคนไม่ต้องทำกัน
60,000คืออะไรนะ
คือ
ให้ติ๊บเจ๊ไปเลย
ใจกูมาก็คือยุบเลย
กูไม่ทำกับมึง